สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ พระเอกลุยอาชีพเก็บขยะ ชื่นชม พระเอกเบอร์ต้น โดดขึ้นรถเก็บขยะทำจริง เก็บจริง เป็นอีกหนึ่งพระเอกสุดฮอตแถวหน้าของเมืองไทยอย่างตงตง กฤษกร กนกธรหรือตงตงเดอะสตาร์นักแสดงมากฝีมือที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน และมีผลงานหลากหลาย ให้แฟนคลับได้ชื่นชมกัน ด้วยความหล่อเหลา ความเก่ง มากฝีมือเป็นกันเอง และทัศนคติที่ดีของเขาทำให้มีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศหลงรักเขาอย่างมากมาย บทบาทของพระเอกเบอร์ต้นระดับนี้ ใครจะคิดว่าจะได้เห็นภาพที่หนุ่มตงตงตัดสินใจลงพื้นที่ ลองอาชีพพนักงานเก็บขยะ ทั้งสวมชุดเหมือนกับพี่ๆพนักงาน และลงมือทำเหมือนพี่ๆทุกขั้นตอน และเขาเองก็ได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมตรงๆ งานนี้แฟนคลับก็ได้แห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น IG เลยครับ ขอขอบคุณข่าวจากที่นี่ .com ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ